พดถาม
นครตอบ
สาระน่ารู้
เกี่ยวกับปั๊มน้ำ HITACHI
จาก CPG Professional สวัสดีครับ เราจะมาเจาะลึกการทำงานของปั๊มกลมนะครับ รุ่น ดับเบิล เอ็กซ์ โอเค เบื้องต้นก็เดี๋ยวให้ทางพี่นครลองดูครับว่ามันเริ่มจากยังไงครับ
ได้ครับพี่
ครับผม
คือเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าตัวระบบปั๊มถังกลมเนี่ยหรือรุ่นที่เป็นปั๊มแทงด้านล่างเนี่ยมันเป็นปั๊มที่ทำงานเกี่ยวกับระบบอากาศ
ครับ
คือใช้อากาศเป็นตัวดันน้ำออกไป
ครับ
โดยมีระบบ Air Charger เป็นตัวป้อนอากาศลงถัง
ครับ
ขั้นตอนการทำงานของมันเนี่ยองค์ประกอบภายในมันเนี่ยพี่โบ๊ทในตัวถังเนี่ยจะมีน้ำอยู่สามส่วนอากาศหนึ่งส่วน ในขณะที่เครื่องหยุดหยุดการทำงานนะ
ครับ
แต่ในขณะที่เครื่องทำงานเนี่ยมันจะสลับกันพี่โบ๊ทคือจากปกติปกติเมื่อกี้น้ำสามอากาศหนึ่งพอเวลาที่มันทำงานจะกลับกันเป็นกลายเป็นว่าน้ำหนึ่งอากาศสาม
อืมเพื่อในการขับเคลื่อนอัดน้ำออกไป
อื ม ใช่ครับพี่
อืม
ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าโครงสร้างปั๊มน้ำตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างหนึ่งนะครับไอตัวหัวเรือนปั๊มพวกนี้มันจะเป็นวัสดุพวก พี โอ เอ็ม
อืม
คุณสมบัติมันออกแบบมาโดยเฉพาะคือตรงที่ว่าต้องการให้มันทนต่อแรงดัน
ครับ
สองไอตัวเสื้อปั๊มตัวนี้มันจะเป็นวัสดุ พี พี อี Glass Fiber
ครับ
ทำงานออกแบบมาสอดคล้องกับตัวชุดใบพัดที่ให้ทนต่อการสึกกร่อนได้ดี
อืม
อืม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็คือสมัยก่อนมันจะเป็นโลหะถูกไหมฮะ
ใช่ครับพี่ การที่แต่ก่อนเราเป็นโลหะเนี่ยเรามักจะเจอปัญหานี้ น้ำรั่วซึมจากโครงสร้างหัวเรือนปั๊มบ้างแหละครับอ่ารั่วตรงซีลยางง่ายบ้างแหละ เพราะว่าการที่เป็นโลหะเนี่ยปุ๊บเนี่ยนอกเหนือจากที่ว่าทำไมมันถึงที่ใช้งานแล้วมันเกิดการรั่วซึมได้ง่าย
ครับ
เพราะว่าพอมันเกิดการดันไดมากๆเข้า มีการมีความร้อนโลหะเกิดความร้อนได้เนาะง่าย
โลหะกับโลหะเกิดความร้อนง่ายขึ้น
ใช่ มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องการรั่วซึมซีลยางหน้าปั๊มของ HITACHI เองรุ่นใหม่ที่เป็นตัว
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็เลยออกแบบเปลี่ยนวัสดุตรงนี้มาเป็นตัว พี พี อี Glass Fiber นอกเหนือจากการทนต่อการสึกกร่อนแล้ว
อืม
ยังช่วยลดปัญหาการรั่วซึมซีลยางหน้าปั๊ม
แล้วก็ยังรับประกันอีกห้าปี
ใช่ครับพี่ใช่
ใช่ไหมครับโอ้ โอเคครับ โอเค เราไล่ไปเลยเนาะ ตรงนี้ก็คือตัวเช็คเช็ควาล์วใช่ไหมครับ
เช็ควาล์วเช็ควาล์วของเราจะเป็นคอนเซ็ปต์เดิมที่ก็คือแต่ไหนแต่ไรของ HITACHI เนี่ยจะเป็นทองเหลือง เพราะว่าทองเหลืองพอเช็ควาล์วเป็นทองเหลืองปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำหนักป้องกันน้ำไหลกลับได้เป็นอย่างดี
อืม ครับผมตัวนี้ก็สำคัญนะอืมใช่ใช่
อ่า สำคัญพี่ตัวนี้สำคัญเลย
ครับผม
เพราะตัวตัวนี้ชำรุดหรือเสียหายมันจะบล็อก
ก็
pressure ไม่ได้
ใช่ครับ การการทำงานคือน้ำเข้าเส้นนี้มา
หลักการการทำงานของพี่โค้ดมันจะเป็นอย่างนี้ น้ำเข้าด้านด้านหน้า
ครับผม
ขึ้นมาจากท่อหัวเรือนปั๊มส่งออกมา เข้ายันเสื้อปั๊มหาใบพัด วักน้ำออกขึ้นมาอีกที แล้วก็ดันผ่านตัว Air Charger Pressure อัดลงถังแล้วจ่ายน้ำออกเข้าบ้าน
อืมโอเคครับนี่เป็นรุ่นล่าสุดเลยเนาะ
อืม ใช่ครับพี่รุ่นล่าสุด
ใช่ไหมฮะอืม
ที่มีการปรับเปลี่ยนดีให้มันดีกว่ารุ่นเดิมตรงที่ว่าหนึ่งเลยเนี่ยจากแต่ก่อนที่ชี้ที่เป็นรุ่น เอ็กซ์ เอส ใช่ไหม
ครับ
ตัว safety หัวเริ่มปั๊มมันจะอยู่ตรงเสื้อปั๊ม
อืม
โทษทีครับตัว safety มันจะอยู่ตรงเสื้อปั๊ม
ครับ
ซึ่งการโฟกัสความร้อนเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แม่นยำเหมือนกับตัว ตรงหัวเริ่มปั๊มที่เราย้ายมา
อันนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งขึ้นมาแล้ว
ใช่พี่
อืม
เราย้ายอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถ้าจะชี้ลูกค้าดูคือ อยู่ตรงหัวเริ่มปั๊มนี่ที่เป็นสายสีไฟสายไฟสีดำนี่ อ่า
ครับตัวนี้จะ
แม่นยำมากขึ้น
มั่นยำมากขึ้น
แล้วก็ตัวตัดอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันตัดอุณหภูมิความร้อนที่ห้าสิบหกบวกลบห้า
อืม
อืมซึ่งมันทำไมต้องมีตัวบวกลบด้วยเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกมันมีการคลาดเคลื่อน
ครับ
มันก็เลยต้องมีการบวกลบแต่ตัว safety หนึ่งตัวที่ของ HITACHI มีภายในมอเตอร์ก็คือตัว thermal relay อันนี้มันจะตัดอุณหภูมิความร้อนที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบองศา
ครับ
มันก็เลยต้องมีทั้งหัวเริ่มปั๊มและเสื้อปั๊ม
อืม ครับ
แล้วก็ตัวที่สามก็คือตัว cover ไอตัวฝานี่ครับพี่พศ
อ๋อครับผม
ที่เป็นวัสดุ พี พี วี ศูนย์ป้องกันการลุกลามของไฟได้เป็นอย่างดี ขั้นตอนการ
อืม
safety มันเนี่ยคือกรณีที่เกิดอัคคีภัยหรือไฟลุกลามมันจะหยดและดับตัวเองภายในสิบวิ
ครับ อืม
การติดมันคือติดหกดับสิบ
ติดหกดับสิบ
หลังจากที่มันติดแล้วเนี่ยมันจะหยดและดับหยดดับหยดดับ
ครับ ครับผม
อืม
โอ้คำถามยอดฮิตเลยซึ่งผมอยากจะทราบก็คือระหว่างซีรีส์ Double X กับซีรีส์ เอ็กซ์ เอส เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
แตกต่างยังไงเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีครับ
โอเค
เอาตัวอย่างมาให้ดู
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ